โอ้ย โอ้โห ผ่านมาหนึ่งปี หนึ่งปีเป้งๆ โอ้โห แม่งแล้วคลิปวันเกิดติดต่อกันด้วยนะ อือหือ บางคนอาจจะถามว่า พี่คะทำไมถึงไม่ลงคลิปแอนิเมชันบ้างเลยหนูคิดถึงแอนิเมชันพี่มากเลยค่ะ อะไร blah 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 ก็ อ่ะนะ ใช่แล้ว <laughs> yes sir อ่าฮะ ก็เนื่องในวันเกิดของฉันนะนะ สิบเก้า กันยา ฉันก็จะทำคลิปเหมือนเดิมอะนะ เฮ้ย เฮ้ย ก็เรียกว่าเตรียมตัวมาพร้อมไหมอัดเสียงตั้งแต่วันที่ สิบหก แล้วก็ตัดต่อไง เฮ้ย มันใช้เวลา มันใช้เวลา ซึ่งเหมือนเดิม ฉันจะมารีวิวผลงานของแต่ละคนที่มาเข้าร่วมกิจกรรมของฉัน มั้งนะ ก็ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ช่างอ่ะ จะเหงามากหรือว่างมากเลยอยากจะทำให้ หรืออยากจะทำเป็นของขวัญจริงๆมาให้ก็แล้วแต่เลย แต่ว่าไม่ใช่งานแบบเชี่ยนี่แน่นอนมึงว่าไงนะฮะ มากันที่ของคนแรกเลยนะ ก็ตามชื่อเครดิตเลย เขาก็ทำตามโจทย์ปกติเลย เราชอบตรง เนี่ยตรงลายเส้นอ่ะ เราเราชอบมันน่ารักดูฟุ้งฟิ้งอ่ะ แล้วก็แบบทำให้มันดูฟูฟูอ่ะ มัน มันดูสะอาดตา ดูให้ความแบบ น่ารักสดใส แล้วก็ชอบความแบบเป็นพิซซ่า มันดูจุยซี่ ไอ้น่ารักน่ารัก
Boy, what the hell, boy?
โอ้โห พี่ชายทำฉันเหมือนลูกแมวหลงข้างทาง สภาพก็จะแบบ เย้มากอดกอดกอดนะอ๋อจับมือจับมือเท่านั้น จับมือ เฮ้ยล้อเล่นล้อเล่นกอดดีรออะไร <laughs> ชอบลายเส้นสไตล์นี้มากเลย เอ๊ะ ทำไมมาคุ้นๆวะ โอ้โห เหมือนกันเป๊ะนึกว่าก๊อปกันมาเอง ความบังเอิญล้วนๆ <laughs> ก็สำหรับภาพนี้นะ ก็เหมือนคนว่าจะคิดไม่ออกเท่าไหร่ แต่ก็เข้าใจได้ แต่ว่าถือถือว่ารวมๆคือน่ารักเหมือนกันเลยอ่ะ น่ารัก ชอบลายเส้น แต่ก็ อืม นั่นแหละ น่าจะคิดไม่ออกจริงๆอ่ะ เข้าใจเข้าใจ แต่ถือว่าใช้ได้เลย น่ารัก โอ้โห มาแบบทรงเจเลยอ่ะ ขอบอกเลยชอบตรงจมูกมาก จมูกเหมือนต้นฉบับเป๊ะๆ ตรงที่มันจมูกสีขาว ซึ่งใช่ต้นฉบับมันจมูกสีขาว แล้วคือแบบลายเส้นก็สวย แล้วคือแบบการลงสีสวยมาก เฮ้ยใจเย็น เดี๋ยวคนอื่นเขาอิจฉากัน อืม โอเค มาถึงงานของเพื่อนของฉันบ้าง งานของเขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ค่อนข้างสูง มีความเป็นเหลี่ยมเป็นบล็อกเหมือน Roblox เอ่อการลงสีก็ตามความถนัดของเขา ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักอีกอันนึงของเขาเลยล่ะ ขอบคุณมากๆ มาถึงงานของคนนี้ แล้วฉันก็ได้กลายเป็นแมวจริงๆไปแล้ว ดูเหมือนว่าเขาก็อยากจะเข้ากิจกรรมด้วย แต่ก็ถือว่างานดีใช้ได้เลยล่ะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย แต่ก็ถือว่าวาดสวยชอบชอบ และนี่ก็คือเพื่อนใหม่ของเฟิร์สเอง เราสปีชีส์เดียวกันไว้พวก เออล้อเล่น <laughs> เฮ้ยแต่ว่าชอบสไตล์นี้มากๆเลยชอบชอบ น่าจะคิดไม่ออกเลยเลยว่าตามเราแต่ถือว่าใช้ได้เลยอะเราเราชอบสไตล์เนี้ย มากันที่เพื่อนของเรานะ เขาอธิบายว่า โอซีของเขาเนี่ยมีพลังวิเศษในการเสกได้ทุกอย่างเลย ฉันก็เลยขอไปว่า ฉันอยากได้พิซซ่า size large เป็นพิซซ่าเปปเปอโรนี่ใส่ชีสกับเบคอนได้เยอะ แล้วคือแบบโอ้โหจะเต็มมากเลย ว้าว ก็ถือว่างานดีเช่นเคย ชอบงานน้องมากๆ เฮ้ย อย่าตกใจกลัวไปงานเพื่อนฉันเอง โอ้โห เฮ้ย เป็นไรอ่ะ เฮ้ย กูตกใจจริงๆนะ <laughs> โอ้โห งานแต่ละคนนี่สุดยอดจริงๆเลย สภาพฉันนี่อย่างกับคนเบื่อโลก ขอบคุณมากเลยเพื่อน โอ้โห ภาพนี้เจ้าตัวบอกว่ากะว่าจะเลิกวาดแล้วเพราะวาด furry ไม่เป็น เราก็เลยบอกว่าเออแบบวาดหัวกลมๆมีหูแค่นี้เอง แล้วทีเนี้ยมันก็วาดได้เฉยเลย คือแบบไหนบอกวาดไม่เป็นไงวาดซะสวยเลยเนี่ย เป็นกำลังใจให้อยู่แล้ว เขาบอกว่าแบบขี้เกียจวาดไม่เป็นไรแค่ขี้เกียจก็สวยได้ ฉันชอบมากๆ ชอบชอบอันนี้ แต่ถ้าว่าฉันก็ได้กลายเป็นแมวอีกครั้ง มาถึงงานรุ่นพี่บ้าง พี่แกจัดตุ๊กตาให้ฉันเป็นบุคคลสำคัญที่ล่างไปเบิ่มเออ <laughs> นะ เซฟมาถึงกันที่อีกคนที่คาดว่าน่าจะคิดไม่ออก แต่ก็ถือว่างานดีเลยล่ะ ตั้งใจทำมาให้เป็นของขวัญขนาดนี้ก็ขอบคุณเลย คนนี้งาน time late ไปหน่อย แต่อย่างน้อยก็มาทันโชคดีมาก ส่วนอายุเราก็ตามในภาพที่นางเขียนไว้ให้เลยนั่นแหละอายุเรา เชื่อไหมว่านางงานดีขึ้นหลายเท่ามากๆเลย ดูดิเขาชอบอ่ะ
เฮ้ย แอบทำอะไรตัวพิซซ่าเนอะ
อ๋อไม่มีอะไร
ไม่เชื่อ
<laughs> ไม่เอา
ไม่เอาเลย
เอิ่ม ระเบิด อ่าส่วนอันนี้เพื่อนทำกิจกรรมอันนี้ time late กว่า เดี๋ยวนะ มึงว่าไงนะ เฮ้ย เพื่อนแท้ก็ต้องรับทุกงานอยู่แล้วแน่นอน เอ้ยนะมัน Muffin Time เย้ นี่คงน่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วแหละ นางทำเป็นของขวัญมาให้เราเอ้ยลายเส้นน่ารักมากปุ๊กปิ๊ก อะไรนางนางพูดอะไรแบบมุสมุสสักอย่างอ่ะไม่รู้อ่ะ <laughs> เอาล่ะมาถึงงานของบุคคลสำคัญของฉันบ้าง ไม่รู้ว่าใครจะดูทันหรือเปล่าฮชึบฮชึบฮชึบ อันนี้ <laughs> เคยไงนี่ คือนิ้ว พ่อ ฮ่าแกพลาดแล้ว ฮึไปปล่อยไม่ได้ รับนี่ไปซะไม่ เอาล่ะ มาถึงงานของฉันบ้าง อย่างว่าก็คนมีเวลาวาดเนาะก็เลยจัดเต็มใส่อะไร เอ่ออลังการหน่อย <laughs> ก็ก็ตามนี้เลยแหละจริงๆหลายชั่วโมงอยู่ แต่ก็ เหนื่อยพอใช้ได้เลยล่ะ ถือว่าคุ้มค่า เอ๊ะ เดี๋ยวนะ มันยังเหลืออีกบางคนเหรอเนี่ย เออ ไม่เป็นไร ฉันยังไหว เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะไปรวดเดียวกันทั้งสามรูปเลย มากันที่รูปแรก นางบอกว่านางจะไม่ค่อยมีเวลาแต่ถือว่าเฮ้ยแต่ว่าใช้ได้เลยนะ คือไม่จำเป็นหรอกเราไม่ได้เรื่องมากวาดวาดมาเลยเอ้ยถ้าอยากทำเป็นของขวัญให้คือก็ยังงานดีเหมือนเดิมเลยเราชอบมาก ส่วนรูปที่สองรุ่นพี่วาดมาให้ เอ๊ะไอตัวนั้นมันคุ้นๆนะ
ตัวนี้หรือเปล่านะอืม
ส่วนรูปที่สามนี้ค่อนข้างน่าเห็นใจ เพราะว่าเหมือนเขาจะโดนแบนสามวันมั้ง แล้วโชคดีมากที่เขาได้มาปลดแบนวันนี้พอดี แล้วเขาก็เลยส่ง time late หน่อย แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ทันนะโชคดีมากๆ ดีใจด้วย เย้